สวัสดีครับ ผมเต๋า เศรษฐพงศ์นะครับ วันนี้เต๋ามาในฐานะพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ carmex ครับ My favorite lip balm ของเต๋าเหรอครับ บอกได้เลยครับตอนนี้ต้อง carmex เท่านั้นครับที่เต๋าเลือกใช้ หลังจากที่เต๋าได้ลองทาลิปบาล์ม carmex แล้วนะครับ บอกได้เลยว่าผิวปากนี่นุ่มชุ่มชื่นขึ้นมากๆเลยนะครับ ปัญหาที่เคยมีนะฮะ อย่างเช่นปากแห้ง ปากดำนะครับ หายไปในทันทีเลยนะครับ อ่ะ ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่เชื่อ มาดูปากเต๋าใกล้ๆสิครับ พบกับเต๋าแล้วก็กิจกรรมพิเศษได้เร็วๆนี้นะครับผมที่ทางเพจนะครับ carmexThailand นะครับผม search ได้เลยนะครับพิมพ์ carmex แล้วก็เว้นวรรค Thailand ใน Facebook ได้เลยครับ และสามารถหาซื้อลิปบาล์ม carmex ได้ที่นี่เลยนะครับ ทุกคนอย่าลืมนะครับ ปากมีปัญหาใช้ carmex ครับ ลอง ลองเลย ต้องลองนะ